เมืองหนังโนรา
ภูนาข้าว
ราวน้ำตก
แหล่งนกน้ำ
ทะเลสาบงาม
เขาอกทะลุ
น้ำพุร้อน
วันนี้นะครับเราจะพา พวกท่านไปดู การทำเครื่องแกงของกลุ่ม แม่บ้าน ศาลาตำเสานะครับ จะพาไปดูขั้นตอนวิธีการทำ นะเครื่องแกงนะครับว่าเป็นมันจะเป็นยังไง เชิญชมได้เลยครับ
ไม่
วันนี้พวกเรา นิสิต มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง จะมาสัมภาษณ์เรื่อง การทำเครื่องแกงของหมู่บ้านกลุ่มหมู่บ้านศาลาตำเสา
อ่าวิทยากรที่มาบรรยายค่ะคือนานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับกลุ่มของแกงมันตะดำก็ เป็นกลุ่มที่ว่าที่ตั้งขึ้นเพื่อที่จะ ช่วยเหลือสมาชิกในหมู่บ้านเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ อ่าปลูกผักสวนครัวเนื่องจากว่า ชาวบ้านในหมู่บ้านนะนะอยู่แต่ว่ามีบางทีก็หาที่ขายหาบางทีก็ลำบาก
ค่ะ
ซึ่งการตั้งกลุ่มเครื่องแกงขึ้นมาคือต้องการที่จะช่วยเหลือคนในชุมชน ได้เอาได้เอา อ่าถูก อ่า ตะไคร้ไปถึง ขมิ้นดีปลีได้ปะเนี่ย เรื่องภาษาใต้ว่าดีปลีนะ
ค่ะ
แล้วมาใกล้กับกลุ่มได้ปะเนี่ยเพื่อที่จะ ช่วยเหลือในเรื่องราคา หรือว่าตลาดกับคนในหมู่บ้านอีกอย่างคือเป็นการ ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน ซึ่งของหมู่บ้านนั้นมี มีแล้วบนที่คือบนที่โรงน้ำอะไรแบบนั้นนะคือนั่นคือแบบแนวเศรษฐกิจในหมู่บ้าน
ค่ะ
ซึ่ง สมาชิกสมาชิกที่ตั้งตั้งกลุ่มก็คือยี่ห้าคนรวมแรกคือตั้งกลุ่มยี่ห้าคน ยี่ห้าคน ซึ่งต่อไป ต่อไปคือ มีการเปิดหุ้นสำหรับ ชาวบ้านในหมู่บ้าน เพื่อจะให้ชาวบ้านทุกคนมีส่วนร่วมคือคล้ายๆว่าเป็นเป็นกิจการของทุกคนในหมู่บ้าน ไปถึง กระบวนการ การทำเครื่องแกงนะ ทุกขั้นตอนก็คือ ไม่ว่าจะเป็นดีปลีกีมิน ไร คือว่าอะไรก็ตามที่ต้องล้างก่อนก่อนที่จะมามาทำการทำการผสมหรือว่าทำการทำมันทำมือนะ เพราะว่าถ้าว่า ถ้าว่าไม่มีการ ล้างให้สะอาดหรือว่าไม่ไม่ทำให้สะอาด มันจะมี เชื้อราคือว่ามีการเชื้อรามาจากดีปีก็ได้บางทีถ้าเราไม่ล้างก็คือมีเชื้อราในดีปีมีเนื้อไส้ มีขี้มิ้นขี้มิ้นก็คือต้องปอก ปอกแล้วคือว่าล้างล้างแล้วมาตากแดด คือมาตากแดดก่อน ก่อนที่จะเอาไปทำมามาตำหรือว่ามีเครื่องผสมนะ ซึ่งสำหรับเครื่องแกงที่หมู่บ้านทำอยู่มันมีมันมีอยู่สามชนิดคือแกง แกงกะตีแกงส้มแล้วก็แกงเป็ด
ค่ะ ซึ่งนาเอาหลับวัตถุดิบมาจากไหนอะคะ
วัตถุดิบก็คือคือเอามาจากคนในหมู่บ้านคนคนในหมู่บ้านเอาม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 าขายนะ
ซึ่งเราเพราะมันจะทำแสดงหนาเราไปจำได้ยังไงคะหรือส่งยังไงคะ
ส่วนมากคือคนในข้างคนรอบหมู่บ้านของตรงนี้คือเน้นในคนในชุมชน คือถ้าว่านั่นคือคนในหมู่บ้านมาซื้อหรือแม้กับไปตั้งวางขายในในในร้านค้าในชุมชน เพราะอย่างนี้คือเน้นว่าไอ้คนในหมู่บ้านได้รับ รับ อันนี้รับเครื่องแกงของของชุมชนเองคือโครงการนี้จะช่วยช่วยเหลือ ช่วยเหลือตัวเอง โดยชุมชนกันเลย อันนี้ มุ่งเน้นก็คืออยู่ที่ไอ้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมในการได้มีส่วน ส่วน เรียกว่าได้รับส่วนรับรับประทานเครื่องแกงของคนหมู่บ้านเอง
ค่ะ
คือบางที่เราไปรับที่บางที่มันก็มีตัว คล้ายๆว่า ไม่มี ยากันบูดได้แบบนั้นนะแต่ว่าในคนในหมู่บ้านคือถ้าเราทำมันคือเราไม่จ่ายยากันบูดได้นะคือเรา
อืม
คือเราจะเช็คว่า ของที่เราทำในแต่ในแต่ละครั้งนั้นคือเราเช็คได้กี่วัน จะได้นานมาที่ว่าเรากาทุกนี่คือถ้าว่าคนในหมู่บ้านกินถ้าสมมติว่าสองวัน ก็เราก็เตรียมของตั้งตั้งตั้งไว้อีกที่ ที่เราก็ทำเพราะว่า ถ้าเราทำไปมากๆบางทีมันก็ มันก็มีส่วนเสียอาหารมันจะเสีย
คุณน่ะทำเองเลยค่ะใช่ไหมคะทำเอง
ครับอันนี้ทำเองครับ
ซึ่งแล้วมันรายได้คะมันรายได้เราจะเฉลี่ยให้สมาชิกยังไงอะคะ
รายได้นี่ก็คือรายได้นี่คือสมาชิกก็คือจะได้ว่าออกมาเป็นหุ้นก็เป็นเบี้ยเลี้ยงกันกับอากาเป็นหุ้นก็เป็นกา เป็นกา กรรมการ ไม่ว่ากรรมการนั้นปันว่าที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งง่ายกับอ้ายกับ สมาชิกกันที่เขาหุ้นนั้นหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอาไว้ก็เป็นการสำรองไว้กับกลุ่มอะไรแบบนั้นนะ ไว้เพื่อที่เอาทำกิจการการจัดจ่ายอะไรแบบนั้นนะ ในในในช่วงของของรายได้ แต่รายได้มันไม่ไม่มากนะเพียงแต่ว่าเน้นเน้นให้ให้คนได้มามามีส่วนร่วมมากกว่านะรายได้คือไม่ค่อยเน้นแต่ไร
ซึ่งน้ำนั้นอ่ะอนาคตนั้นน่าจะวางโครงการเมื่อน่ะจะแบบจำได้ที่ไหนอีกมั้งเมื่อไปจอตลาดที่ไหน
นั่นน่ะก็ตอนนี้ก็ทำโครงการไปดีกลุ่มการพัฒนาชุมชนแล้วว่าก็โรงเรือน ก็โรงเรือนประมาณใจประมาณทั้งอกเส้นบาทตัวนี้ก็ทุ่งเรือนไปจังหวัดแล้วถ้าว่าได้ก็ก็คงตลาดคงกว้างแล้วนะเพราะว่าสามารถผลิตได้มากแล้วก็ แล้วก็ตั้งตั้งเป้าไว้ ไปพอสมควรแล้วแหละคือ จะ เน้นที่คุณภาพ เพราะผมว่าตัวนี้คือสิ่งที่ ชาวบ้านตอบรับคือกินแล้วร้อยทั้งว่าเพราะว่า หนึ่งสะอาด ช่องเน้นคุณภาพคือเราไม่มีอะไรที่ว่าปนไม่มีข้าวสารไม่มีใบไกลอะไรที่เขาบางอย่างคือเขาจะเน้น เน้นว่าเออไอ้ได้น้ำหนักมากบางทีเขาใช้จุดพวก เก้าเม็ดเก้าต่อหนึ่งใช้ไปเพราะว่าได้น้ำหนักหรือว่าใช้จุดพวก คีมินกับเมลิตได้ปะนั้นเนี่ยคือไม่ปอก
อืม
เพราะว่าต้องการให้ได้น้ำหนักไอ้ที่คือข้องกลุ่มคือคือขั้นตอนคือทำเพื่อความสะอาด ทำแล้วก็ ดิดมัดแล้วก็ไม่มีส่วนผสมที่ว่า ที่มาเอาเปรียบชาวบ้านนะ
อ๋อค่ะ
ขั้นตอนการทำได้ก็ได้
การคือจะพ่อดูวิธีขั้นตอนการทำ
วิธีการตั้มเป็นต้องต้องตำมือนะ
ครับ ครับ
ค่ะได้ค่ะ
ซึ่ง
ได้ครับ
น้องแล้วก็ต้มใต้ดู
กระบวนการทำนะคะ
ได้โดยเวลาได้ถึงการนี้ตอนนี้ยังต้มอยู่เลยไม่ต้องแต่ว่าได้ ต้มเดี๋ยวก็ได้ ต้มเดี๋ยวก็ได้
ไปตามไป ไปตามไปลงไป
นี่คือก็อยู่ต้องมันมาคือรางมามาตั้ง
ยึดก่อนนะ ล้าง
รางทำความสะอาดก็คือมาตั้งแต่
นี่ดีที่ล้าง
กับหลังมันเลยตัวดีทีมันมันมีส่วนผสมบางทีบางทีมันก็มีดินมีอะไรมีทรายที่คือโคล่างลองสังเกตได้ดีเวลาล้างมันจะดำโอมันน้ำเป็นเลย
แล้วก็มา
ดีที่ก็คนเนี่ยนี่ก็กลายว่าข้องข้องในชุมชนข้องคนในหมู่บ้านก็มาใช้อย่างนั้น
พอล้างเสร็จก็
แต่ล้างจะตากตากไงเองตากเองเลยก็ถึงเอาไปตำตัวนี้
ตำ อ่ะ ต่อไปตอนข้าวต้มนะคะ
อยู่ประมาณนี้
ได้ยินไหม
นี่นี่นะปอกขึ้นมา
อ๋อค่ะ
ใต้ใต้มาวันนี้ในวันนี้อันนี้ผมจะปอกผมต้องประตุ้มถูกปอกปอกกับตากเองตาก
ต้องปอกด้วย ค่ะ
ตากเอง
ปอกแล้วตากให้แห้ง
เพราะว่าถ้าไม่ตากเองมันมันจะมีเชื้อราถ้าว่าไม่ปอกไม่ได้มัน
ค่ะเอาไป กระบวนการทำ ก่อนมาส่งอย่างนี้ได้ไหมคะ
กระเทียมเปลือยพริกเกลือ
ค่ะ
กาเป็นแกงกะทิลูก
ในกะทิก็จะได้ใกล้
นั่นแหละ
ถ้าแกงส้มคือก็จะไม่ไม่ได้ใกล้
ไม่ได้เกลือไม่ได้พริก
ครับ
ก็ตัก
จ้ะ
เรีย
เออไม่ได้ยำยำไปน้อยๆเดี๋ยว
ไม่ไก่ลงเลย
ไม่น่า
อยู่บ้านบอดู อยู่บ้านบอดู
นี่กระบวนการตำนะคะทางพวกเราเอาไปบดก็ได้ค่ะ เอาบดกับเครื่องเหรอคะ ตำให้เป็นเนื้อเดียว
เดี๋ยวว่าในหนังติ้มกันทุกคนเดี๋ยวมันเป็นวันอาทิตย์ในนั้นในก็ไม่ฟัง
เอาไปบดบดเลย
ปัจจุบันยอม
จางหรือ
จางโหลด สิบบาทอ๋อบดออกมาเป็นเนื้อเหลืองเลยลูก สิบบาท ว่าที่มันไม่ทันเลย มันไม่ทันกับการที่เขาตั้ง แต่ว่าก็มันจะได้ตั้งมาตรงไหนแต่ที่กับรถมัน
งานอะไรงานอาชีพอะไรด้วย
น้องไม่ทันเลยเด็กๆก็ที่เหมือนกันในวันหนึ่งตั้งใจรู้แต่นี้ก็ตั้งมานะ ที่ไม่ทัน
พี่จะ ไม่ได้ยิน เอาได้
ผมดินจะ
นี่ก็คือ จากนี้จำจนละเอียดก็ได้มาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ค่ะ
หลังจากที่ ตำได้แล้วก็คือมีการ บรรจุภัณฑ์ ซึ่ง
ที่ที่สัปดาห์เป็นสมาธิ เป็นสมาธิกัน
ผมมากันลงตรงนี้ดู
เราคือ
ครึ่งกิโลนะคะ
ไม่ก็รู้ว่าปัจจัยของมันก็ลองได้ว่ามันมีตลอดใต้คงมีขายตาสูง ขนาดใต้เอกสารตาเป็นโนเขียนเป็นภาษาใต้อยู่ที่รัฐ ตาขึ้นเรา ไม่ใช่ที่ตา
ได้ตอนนี้สำคัญค่ะ
ตอนนี้ติดโลโก้เนี่ยติดไว้ที่อะไร
เป็นแบบนี้ยังมีสี
ได้ได้ไปเขาพบ
ได้โลโก้ค่ะ